เปิดตัวโครงการใหม่ย่านสันทราย กับบ้านทรงปั้นหยา หลังใหญ่ พื้นที่ถึง ห้าสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ขนาดถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องโถง สูง กว้าง สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน ภายในตัวบ้าน สว่าง แสงธรรมชาติเข้าถึงทุกมุม แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เพราะมีหน้าต่างและประตูบานใหญ่ สามารถรับลมได้ทั้งวัน ห้องนอน master bedroom ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งหน้า และเตียง หก ฟุตได้แบบสบายๆ และห้องนี้จะมองเห็นวิวหน้าบ้านด้วยนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม จัดเป็นห้องนอนเด็ก หรือห้องแต่งตัวก็ดูดี ถัดมาจะเป็นห้องครัว ที่ทางโครงการเขาให้เคาน์เตอร์มาแบบยาวๆ จัดเต็ม ห้องน้ำตกแต่งให้ใช้งานได้ง่ายแต่ดูดี วัสดุคุณภาพเยี่ยม ของแถมมีทั้งเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ อัดฉีดปลวกให้เลย หนึ่ง ปี และของแถมอีกมากมายเลยค่ะ มาในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง เอ็กซ์ เท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจบ้าน Piyasub Property หรือนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ Piyasub Property ยินดีให้บริการค่ะ